สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในหัวข้อ บวกลบคูณหารที่มีการคำนวณ สองถึงสาม ขั้นตอนแบบมีวงเล็บนะคะ ซึ่งการคำนวณแบบมีวงเล็บเราจะเลือกทำในวงเล็บก่อนนะคะ เป็นอย่างไรเรามาดูโจทย์ของเรากันค่ะ จงหาผลลัพธ์ของวงเล็บ สองแสนหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ลบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ในแนวตั้งนะคะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรมาดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการหาผลลัพธ์ของตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บค่ะ นั่นก็คือ สองแสนหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ลบกับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม ค่ะ โดยเราจะทำการลบทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักที่อยู่ขวามือสุดค่ะนักเรียน ศูนย์ลบสามได้ไหมคะ ไม่ได้ เราจะต้องไปยืมในหลักถัดไปนะคะ นั่นก็คือยืม เก้า เก้าถูกยืมไปหนึ่งก็จะเหลือ แปด จากนั้น ศูนย์ ก็จะกลายเป็น สิบ ค่ะ ทีนี้ สิบ ลบ สาม เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ เจ็ด นั่นเอง ต่อไป แปด ลบ ห้า ลบได้ไหมคะ อ่า ลบได้ ลบกันได้เท่าไหร่คะ ได้ สาม เก่งมากค่ะ ต่อไป สาม ลบกับ แปด ลบได้ไหมคะนักเรียน ลบไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องไปยืมในหลักถัดไปที่อยู่ทางซ้ายมือค่ะ นั่นก็คือยืม หนึ่ง หนึ่ง ก็จะเหลือ ศูนย์ จากนั้นกระจายมาให้ สาม สาม ก็จะกลายเป็น สิบสาม นั่นเองค่ะ สิบสาม ลบ แปด เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ ห้า ค่ะ ต่อไป ศูนย์ ลบกับ สี่ ได้ไหมคะนักเรียน อ่า ไม่ได้ เราก็จะต้องไปยืมในหลักถัดไป ซึ่งหลักถัดไปเป็น ศูนย์ มีให้เรายืมไหมคะ ไม่มี เราก็ยืมในหลักถัดไปอีกค่ะ ยืม สอง สอง ถูกยืมไปก็เหลือ หนึ่ง ค่ะ จากนั้น ศูนย์ จะกลายเป็น สิบ สิบ ถูกยืมต่อก็เหลือ เก้า จากนั้น ศูนย์ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สิบ ทีนี้ สิบ ลบกับ สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ หก นั่นเอง จากนั้น เก้า ลบ เก้า ก็เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง ลบ หนึ่ง ก็เท่ากับ ศูนย์ เมื่อเราได้คำตอบของผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วนะคะ เราจะทำยังไงต่อคะนักเรียน อ่า เราก็จะนำผลลัพธ์ที่ได้ไปคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ โดยเราจะแสดงการตั้งคูณเลยนะคะ คือ หกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คูณ หนึ่ ร้อยยี่สิบหก ค่ะ เราจะเริ่มทำการคูณในทีละหลักนะคะ เริ่มจาก หก ที่อยู่ในหลักหน่วยก่อนนะคะ หก เจ็ด สี่สิบสอง ใส่ สอง ทด สี่ ค่ะ ต่อไป หก สาม สิบแปด สิบแปด บวก สี่ กลายเป็น ยี่สิบสอง ใส่ สอง ทด สอง ค่ะ หก ห้า สามสิบ ทด สอง กลายเป็น สามสิบสอง ก็ใส่ สอง ทด สาม ค่ะ หก คูณ หก เท่ากับ สามสิบหก สามสิบหก ทดอีก สาม ก็กลายเป็น สามสิบเก้า นั่นเองค่ะ นักเรียนหาผลคูณในหลักหน่วยได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทำการคูณในหลักสิบต่อค่ะ ด้วยนำสองที่อยู่ในหลักสิบคูณกับ หกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งคูณในหลักสิบอย่าลืมว่าเราจะต้องทำยังไงคะ เติมศูนย์หนึ่งตัวค่ะ หลักสิบนะคะ จากนั้นเริ่มทำการคูณค่ะนักเรียน สองคูณเจ็ดเท่ากับ สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง นะคะ สอง สาม หก ทด หนึ่ง กลายเป็น เจ็ด ค่ะ สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ในหลักถัดไป สองคูณหก เท่ากับ สิบสอง ทด หนึ่ง กลายเป็น สิบสาม ค่ะ เมื่อเราคูณในหลักสิบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราต้องคูณในหลักอะไรต่อคะ คูณหนึ่งที่อยู่ในหลักร้อยนั่นเองนะคะ คูณหลักร้อยเราจะต้องเติมศูนย์อีกกี่ตัวคะนักเรียน สอง ตัวนั่นเองค่ะ เมื่อเติมศูนย์เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการคูณได้เลยค่ะ หนึ่งคูณเจ็ดเท่ากับ เจ็ด ค่ะ หนึ่งคูณสามเท่ากับ สาม หนึ่งคูณห้าเท่ากับ ห้า หนึ่งคูณหกเท่ากับ หก ค่ะ จากนั้นค่ะนำผลลัพธ์ ในการคูณในหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย มาบวกกันเพื่อได้ผลลัพธ์ ในขั้นสุดท้ายนะคะ โดยการ บวกทีละหลักนะคะ โดยเริ่มจากทาง ขวามือสุดก่อน ซึ่งบวกกันจะได้เท่ากับ แปดแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสอง นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว นำคำตอบที่ได้มาเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีการหาผลลัพธ์ ของ ห้าแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบ ลบวงเล็บ สองแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บวก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ในแนวนอนกันนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากแนวตั้งอย่างไร เรามาดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนำตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนดังนี้ค่ะ จากนั้นเริ่มทำการหาผลลัพธ์จากตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บก่อน ซึ่งนักเรียนจะต้องไปหาผลลัพธ์ในกระดาษทดข้างนอกไม่โชว์ในวิธีทำนะคะ โดยนำ สองแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ไปหาคำตอบค่ะ จากนั้นเมื่อได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็นำคำตอบที่นักเรียนได้มา เขียนดังนี้นะคะ เมื่อเสร็จในขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว ขั้นตอนที่สอง นักเรียนก็นำ ห้าแสนสามหมื่น ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ลบกับคำตอบในวงเล็บที่นักเรียนได้ นั่นก็คือ สี่แสนสามหมื่นห้าพันยี่สิบ นะคะ ลบกันนักเรียนก็จะต้องไปลบในกระดาษทดข้างนอกค่ะ ซึ่งลบเรียบร้อยแล้วได้คำตอบเท่าไหร่ นักเรียนก็นำมาเขียนในวิธีทำนะคะ ซึ่งลบกันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเอง เมื่อได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็นำมาเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งแนวนอน วิธีทำจะสั้นกว่า การหาผลลัพธ์ในแนวตั้งนะคะ แต่นักเรียนจะต้องไปทดที่กระดาษเศษด้านนอกแล้วนำคำตอบที่ได้มาเติมในวิธีทำค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ จงหาผลลัพธ์ของวงเล็บ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หารด้วย สิบเอ็ด คูณวงเล็บ สามหมื่นสองพัน ลบ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในแนวตั้ง ซึ่งเราจะโชว์วิธีการหาคำตอบในวิธีทำเลยนะคะ โดยเริ่มจาก คำนวณ ตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บก่อน คุณครูจะทำการหารก่อนนะคะ โดยนำ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หารด้วย สิบเอ็ด ค่ะ เริ่มการหารจำนวนนับใด สิบเอ็ด คูณจำนวนนับใดเท่ากับ สามสิบแปด ค่ะนักเรียน สิบเอ็ด คูณ สาม เท่ากับ สามสิบสาม ค่ะ จากนั้นนำ สามสิบแปด ลบกับ สามสิบสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ ห้า นั่นเอง ลบจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ดึงตัวถัดไปลงมาค่ะ นั่นก็คือ เก้า กลายเป็น ห้าสิบเก้า สิบเอ็ด คูณจำนวนใดเท่ากับ ห้าสิบเก้า ค่ะนักเรียน สิบเอ็ด คูณ ห้า เท่ากับ ห้าสิบห้า ค่ะ จากนั้นนำ ห้าสิบเก้า ลบกับ ห้าสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สี่ นั่นเอง ลบเสร็จดึงตัวถัดไปลงมาค่ะ นั่นก็คือ ห้า ค่ะ สิบเอ็ด คูณจำนวนใดเท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะนักเรียน สิบเอ็ด คูณ สี่ เท่ากับ สี่สิบสี่ ค่ะ นำ สี่สิบห้า ลบ สี่สิบสี่ เท่ากับ หนึ่ง จากนั้นดึงตัวถัดไปลงมาอีกค่ะ กลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณจำนวนนับใดเท่ากับ สิบเอ็ด ค่ะนักเรียน สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด นั่นเอง ลบกันก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ต่อไปเราจะต้องทำอะไรต่อคะนักเรียน อ่า หาผลลัพธ์ของวงเล็บที่สองค่ะ นั่นก็คือ สามหมื่นสองพัน ลบกับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เราก็จะทำการหาผลลบในแนวตั้งนะคะ โชว์วิธีการลบเลย โดยเราเริ่มการลบจากจำนวนที่อยู่ทางขวามือสุดนั่นเองค่ะ สอง ลบกับ เจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ไม่ได้นะคะ เราก็จะยืมตัวถัดไปทางซ้ายมือซึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์ไม่มีให้ยืม ก็ยืมตัวถัดไปอีก ไม่มีให้ยืม ยืมตัวถัดไปอีก ไม่มีให้ยืม ต่อไปยืมตัวถัดไป นั่นก็คือ สาม มีให้ยืมแล้วนะคะ สาม ถูกยืมไปหนึ่งก็จะเหลือ สอง นั่นเอง ศูนย์ ก็คือกลายเป็น สิบ เราก็ยืมต่อก็กลายเป็น เก้า ศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบ จากนั้นเราก็ยืมต่อก็กลายเป็น เก้า ศูนย์ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สิบ เรายืมไปให้ สอง ต่อก็กลายเป็น เก้า จากนั้น สอง ตัวนี้ถูกกระจายมาที่เรายืมมากลายเป็น สิบสอง นั่นเองนะคะ สิบสอง ลบ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ ห้า ค่ะ ลบในหลักถัดไป เก้า ลบ แปด เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ เก้า ลบ เก้า เท่ากับ ศูนย์ เก้า ลบ เก้า เท่ากับ ศูนย์ สอง ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นผลลัพธ์ของวงเล็บนี้ก็เท่ากับ สิบห้า ค่ะ ซึ่งยังไม่เรียบร้อยนะคะ เราจะต้องนำผลลัพธ์ที่ได้ทั้งสองวงเล็บมาทำอะไรกันคะนักเรียน มาคูณกันนั่นเองค่ะ ด้วยนำ สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คูณกับ สิบห้า ซึ่งนักเรียนจะต้องทำการหาผลคูณด้วยตนเองนะคะ โดยเริ่มทำการคูณ ห้า ที่อยู่ในหลักหน่วยก่อน จากนั้นก็คูณ หนึ่ง ที่อยู่ในหลักสิบนะคะ อย่าลืมว่าเมื่อคูณหลักสิบจะต้องเติมศูนย์ก่อนหนึ่งตัว เมื่อได้ผลคูณในหลักหน่วยและหลักสิบแล้วนำผลคูณที่ได้มาบวกกันเพื่อได้ผลลัพธ์ในขั้นสุดท้ายนะคะ จากนั้นเมื่อได้คำตอบแล้วอย่าลืมเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ อีกหนึ่งข้อจงหาผลลัพธ์ของวงเล็บ สามแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ลบ สามแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสอง คูณ วงเล็บ สามพันหกสิบ หาร สิบห้า ในแนวนอนนะคะ ซึ่งวิธีทำในแนวนอนก็จะสั้นกว่าในแนวตั้ง เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเราไปหาคำตอบในกระดาษเศษแล้วนำคำตอบที่ได้มาเขียนโชว์ในวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นวิธีทำเราก็จะนำจำนวนที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนก่อนค่ะนักเรียน จากนั้นเราก็จะเริ่มหาคำตอบในวงเล็บแรกกันก่อนนะคะ ซึ่งนักเรียนเตรียมกระดาษทดของนักเรียนขึ้นมาเลยค่ะ สามแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ลบ สามแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสอง อ่า เมื่อลบเรียบร้อยแล้วได้คำตอบเท่าไหร่นักเรียนเก็บไว้ก่อนนะคะ จากนั้นมาดูในวงเล็บที่สองค่ะ สามพันหกสิบ หาร สิบห้า นักเรียนทำการหารในกระดาษทดค่ะ เมื่อทำการหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำคำตอบที่ได้มาเขียนลงไปในวิธีทำดังนี้นะคะ ในวงเล็บแรกคำตอบที่ได้นั่นก็คือ สามพันยี่สิบแปด คำตอบตรงกับครูไหมคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูวงเล็บที่สองค่ะนักเรียน ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สองร้อยสี่ อ่า เหมือนกันเลย เก่งมากค่ะ จากนั้นนะคะ นำจำนวนสองจำนวนที่ได้มาคูณกัน โดยนักเรียนก็ไปคูณในกระดาษทดอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อคูณเรียบร้อยแล้วได้ผลลัพธ์ อย่าลืมนำคำตอบที่ได้มาเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบห้า นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ